เฟนๆ ตกใจ พระเอกดังวิ่งสำลักควันหนีไฟไหม้ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีเพลิงไฟไหม้ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ทำเอาประชาชนที่ใช้บริการอยู่ขณะนั้นต่างตกใจหนีเอาชีวิตรอดกันอลหม่าน ล่าสุดนักแสดงหนุ่ม บุ๋น นพณัฐ กันทะชัย หนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ได้เผยแพร่คลิปพร้อมทั้งเล่าว่า นั่งตัดผมอยู่ ไฟไหม้เฉยเลยที่เซ็นทรัลเวิลด์ เลี่ยงไปเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะครับ ปลอดภัยดีเนาะ ตอนแรกวิ่งไปเอาถังดับเพลิงมาจะช่วยดับ แต่ไม่ไหว ไฟแรงมาก บวกควันเยอะมากด้วย เลยรีบวิ่งออกมาเอารถก่อน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ทวีตดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนๆ เข้ามาแสดงความเป็นห่วงกันมากมาย